สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรายังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ ยังคงเกาะเส้นแนวจิตวิทยาของเราอยู่เกือบทุกเส้นเลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับอ่าโทษทีนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอีกในระดับหนึ่งผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ก็ปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆนะฮะเพราะว่ามันยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์อยู่ในโหมดของการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้ชุดนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับตั้งหลายเดือนแล้วนะฮะหลาย period แล้วนะครับ สามสี่ period แล้วนะครับ กราฟยังคงไม่ไปไหนสักทีด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ นั่นก็หมายความว่านะครับตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วก็คงที่เท่านั้นนะครับเมื่อกลไกเบื้องต้นของตลาดยังไม่เดินทางไปไหนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวนั่นเอง เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะฮะเมื่อวานนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะสี่แท่งนะฮะยังไม่ไปไหนไกลเลยเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสจะเดินทางขึ้นอีกหนึ่งชุดโดยอย่างน้อยนะฮะจะต้องขึ้นมาอยู่ในแนวเส้นสีแดงเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับรอบนี้นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับความการพักตัวนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมาถึงประมาณแถวนี้นะฮะทำในโซนของที่เรียกว่า demand zone นะครับกำลังฟอร์มตัวใหม่อีกหนึ่งชุดก่อนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เขากำลังจะจบรอบสัญญาณเบรกแล้วนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะเมื่อต้น week นะฮะเมื่อ action นะฮะตอนนี้นะครับเป็นอยู่ในโหมดที่หดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับเขาถึงศูนย์แล้วนั่นก็คือนะฮะเขารอที่จะเลือกทางนะครับใครเรียนไปแล้วตรงนี้มีสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะกลางน่าจะมีออเดอร์กันแล้วนะครับอย่างน้อยก็สักประมาณพันกว่าจุดเกือบ สองพัน จุดนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะมองเห็นออเดอร์ออกนะครับที่เป็นโมเมนตัมฝั่งขึ้น นะครับส่วนตลาดนะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับกลไกเบื้องต้นยังมีแนวโน้มว่าจะพอๆกันนะครับยังไม่มีอะไรที่เด่นชัดมากนักก็เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับเขากำลังเกาะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงอยู่นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น เอ อี เอ็ม เอ นะครับตอนนี้กลไกเบื้องต้นก็คือแรงซื้อแรงขายนั้นตอนนี้มันมีพอๆกันนะครับถึงยังจะไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิด Action Market นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็สักประมาณเอาสิบแท่งเนาะยังไม่ไปไหนไกลเลยเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์วันนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับมีโอกาสจบรอบแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อในโซนที่เรียกว่า Demand Zone ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ Demand Zone ย่อตัวลงมาในในในชุดนี้นะครับสักประมาณเกือบเกือบ พันหกร้อย จุดเมื่อวานเราเราวางแผนไว้ตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน จุดนะฮะ Demand Zone ของเรานะครับเลยขึ้นไปเนาะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้แถวนี้นะครับถ้าเลยขึ้นไปสักประมาณ พัน จุดนั่นก็คือ ที พี Zone ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่านะครับอ่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับตอนนี้มีการหักล้างกันขึ้นด้วยสัญญาณที่เรียกว่า Super Overbought and Super Oversold Sto นะครับตรงนี้นะครับหากตรงนี้เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ Higher High แต่หากลงตรงนี้เราจะสันนิษฐานคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ Lower Low ตอนนี้เป็นการหักล้างกันใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เป็นการหักล้างทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้เดินทางเป็นกรอบนะครับวันนี้เดินทางเป็นกรอบนะครับสำหรับกรอบ Money Management ใน Time Frame นี้เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะก็อยู่สักประมาณ เจ็ด เจ็ดพัน จุดนะฮะเต็มที่ก็สัก ห้าพัน จุดนะครับ เอ็ม เอ็ม ใครเทรดใน Time Frame นี้นะครับเผื่อนิดนึงกรอบเหวี่ยงนะครับกรอบเหวี่ยงนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนขาขึ้นก็จะพักตัวแล้วนะฮะเราเรียกว่าเป็นอันนี้จะเป็น demand effective นะครับก็คือเริ่มมีการพักตัวของขาขึ้นที่ชุดนี้แล้วนะครับเมื่อวานใครเทรดบริเวณนี้เนาะนะฮะ สี่พัน กว่าจุดเต็มที่นะฮะนักลงทุนน่าจะเก็บกำไรไปสัก สามพัน สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน ตามสัญญาณที่ตัวเองใช้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาแล้วก็คือแรงซื้อนั้นเริ่มลดลงแล้วก็มีแรงขายลงมาบ้างเพราะว่าติดแนวนะครับค่าติดแนวที่เรียกว่าแนว resistance นั่นเองนะครับส่วน ตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงมานิดนึงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้เห็นได้ชัดว่าเกิดจากนะครับ demand effective ส่วน แรงขายนะครับมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะนี่ก็คือแนวที่นะฮะนักลงทุนส่วนใหญ่ใช้เป็นแนว resistance นะครับนะฮะด้วยกลไกเบื้องต้นของตลาดแบบนี้นะครับเราสามารถมองรูปแบบการเคลื่อนที่หรือว่าจิตวิทยาของนักลงทุนหรือว่านักลงทุนโดยรวมเขาต้องทำอะไรนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอยู่ในโหมดของ demand zone ค่อนข้างจะกว้างนะครับวันนี้ demand zone ค่อนข้างจะกว้างกว้างแบบนี้จะเป็นกรอบมากกว่านะครับรออีกสักนิดนึงให้เขาไม่สามารถเดินทางผ่านแนว support เดิมได้ค่อยเป็น demand zone หรือว่าวางแผนในการเดินทางนะฮะวางแผนในการเทรดอีกหนึ่งรอบแต่วันนี้นะฮะเป็นวันตลาดวายนะครับด้วยเนื่องจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนราย week นะครับเขาก็จะเริ่มมีการเคลียร์ position ออกเพื่อที่จะสรุปยอดดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับว่าอาจจะเกิดการพักตัวอยู่ในกรอบบริเวณนี้วันนี้เราเรียกว่าวันตลาดเอาคืนนะครับหรือว่าวันตลาดวายนั่นเองแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับก็เป็นปัจจัยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะโดยหมวดที่หนึ่งแล้วก็หมวดที่สองเล็กๆเท่านั้นนะครับเป็นแค่การปรึกษาแนวทางเท่านั้นนะครับไม่เป็นประกาศตัวเลขอะไรมากมายนะฮะ โดยรวมนะครับก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกกดดันนะฮะถูกกดไม่ใช่ถูกถูกดันนะฮะถูกกดทำให้มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงได้อีกนะครับดังนั้นนะครับเมื่อค่าเงินดอลลาร์ที่เป็นปัจจัยหลักของทองคำถูกกดนะครับราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะพักตัวแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อขึ้นไปได้อีกหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับสุดท้ายนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งกว่าๆถึงสามทุ่มโดยประมาณนะครับนะฮะท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะฮะ confirm การลงเรียนได้เลยหรือว่าเข้าเรียนตามรหัสที่ท่านเคยเรียนได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้เป็นวัน weekend นะครับสวัสดีนะครับ